สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว สวัสดีมิตรสหาย พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวอ้วนกับพาพี่พาน้องมากินข้าวครับ กินข้าวนำกัน ไปเบิ่งเมนูของบ่าวอ้วนเลยพี่น้อง มื้อเป็นเมนูหยังไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เมนูกับข้าวบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็เป็น ลาบหมูครับพี่น้อง ลาบหมูจานน้อยๆพี่น้อง ผักกับผักแก้มก็มี ยอดมะกอกครับพี่น้องเนี่ย ยอดมะกอกปลูกเองครับเนี่ย เอาเม็ดมาจากบ้านครับ แล้วก็มาปลูกก็ได้กินครับพี่น้องหลายปีแล้วล่ะ อันนี้ผักกระถินครับผักกระถินก็ มันเกิดเอง มาพี่น้องมา กินลาบหมูแซ่บๆนำกันกับยอดมะกอก มาครับ นี่ครับยอดมะกอกอ๋อหน่อยมา กินยอดมะกอกอ่อน กัดเข้าไปนี่คิดฮอดทุ่งนาเลยพี่น้อง ผักกระถินครับ กระถินก็เก็บ เกิดเอง ข้างต้นมะกอกครับ กระถินอ่อนพี่น้องแซ่บ เสียงก็เสียงดังครับ เสียงไมโครเวฟพี่น้อง กระถินอ่อนพี่น้องเราเอาก้านมันออกฟาดเลย แซ่บ งอกกอก หอม หอมเปรี้ยวๆคือย่องม่วงพี่น้อง แซ่บหลาย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ แต่พี่ให้น้องเบิ่งเพียงแค่นี้นะครับ บ่าวอ้วนก็ขอบอกขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจบ่าวอ้วน สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ ขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ